แบบนี้ด้านในเป็นกุหลาบพร้อมกับลายเซ็น
เรื่องนี้ไม่มี เราเราก็วิ่งไปเพราะว่าเรากลัวเพราะเพราะว่าจริงๆเราเป็นคน
ของคุณเข้มและคุณมุกดาด้วยนะคะกติกาในการรับต้องบอกว่า
ค่ะก็เลยแบบเวลามีอะไรเกิดขึ้นเราเลือกที่จะดูแลตัวเองแบบในทุกๆอาทิตย์
มีแค่ยี่สิบห้าท่านเท่านั้นผู้โชคดีนะคะ ต้องบอกว่าใครที่มีหน้าบัตรค่ะบัตรใหญ่นะคะเท่านั้นนะคะ Wisdom เอส
จริงๆกว่าแบบหลุดไปเลยแล้วแบบ กลับบ้านกลับไปกลับมาที่เรื่องนี้ก็กลับมาอย่างเงี้ยมันจะ ไม่ใช่แบบนั้น
ซี บี First เอส ซีบี Prime Beyond นะคะกรุงศรี
ค่ะ ก็คือเวทีตลอดเลยมาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เราจะรู้สีหน้า
นะคะเป็นกรุงศรีเขียนว่า Signature เนาะนะคะ เค ที ซี เขียนว่า Purchase ค่ะมีไหมคะหรือถ้าไม่มีบัตรดังกล่าวตรงนี้นะคะมีใบเสร็จครบ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ค่ะใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะมารับรางวัลได้เลยนะคะมีลายเซ็นของทั้งคู่ด้วยนะ มาแล้วหรอน้องซันได้ไหมคะบัตรใหญ่นะลูก อ่ะเดี๋ยวให้น้องน้องโก้ฝากฝากเข้าไปคุยนิดนึงพี่นุ้ยไม่ได้ยินนะคะด้านโน้น อันนี้อาจจะต้องให้เอ่อคุณเข้มอาจจะต้องถือระวังนิดนึงมันเป็นมันเป็นขวดสมุนไพร ใช่วันนี้ก็จะมานิ่งๆห้ามเต้นขยับได้แต่อันนี้ต้องนิ่งไหนลองทำซิอันนี้อันนี้ยืนยืนถือนิ่งๆแล้วห้ามเต้น
คือเพลงอ่ะทุกครั้งที่มาเพลงตื่นมาก
ใช่ไป ไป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  คือหวั่นใจนิดนึงเพราะว่าเขาซนไงคุณเข้มเขาซนอยู่แล้วใช่ไหมเราก็กลัวว่าของรางวัลจะหล่นลงมาเออนะคะ นี่มีไหม เชิญเลยค่ะมาแล้วหนึ่งท่านยินดีด้วยนะคะ สองท่านเนาะ Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime เท่านั้นค่ะนะคะ มีไหมใครเอ่อมีบัตร credit card หยิบมาดูนิดนึงนะคะ Wisdom นะคะ เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond หรือหน้าบัตรเขียนว่า Purchase หรือหน้าบัตรนะคะเป็น Signature มารับรางวัลได้เลยนะคะ เดี๋ยวรับด้านล่างอันนี้แค่ถือโชว์นะคะอันนี้ถือโชว์เดี๋ยวของจริงเนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ฮะถ่ายเสร็จแล้วเหรอถ่ายเสร็จแล้วเหรอโอเค รับแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าโอเคยินดีด้วยค่ะ รับด้านล่างได้เลยมีอีกไหมใครมีหน้าบัตรค่ะหรือมีใบเสร็จครบ หนึ่งหมื่น บาทมีไหมคะ หนึ่งหมื่น บาท ใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะหรือ Wisdom ค่ะ เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond นะคะ กรุงศรีค่ะกรุงศรี Signature เค ที ซี Purchase ค่ะ โชว์หน้าบัตรค่ะมีจำนวนจำกัดนะคะพี่ผู้หญิงมีไหม แจกเลยนะคะนี้เป็นกุหลาบอยู่ใน โอเคนะคะ ใบเสร็จนะคะรวมบิลได้ ใบเสร็จรวมบิลได้นะคะหรือใครมีหน้าบัตร Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond ค่ะ กรุงศรีค่ะนะคะหรือ เค ที ซี นะคะ Purchase มีไหมมาแล้วหนึ่งท่านยินดีด้วยนะคะ รับด้านบนเลยค่ะ สะดวกไหมไม่สะดวกรับด้านล่างได้นะคะแต่อยากให้มารับด้านบนเพราะว่า จะได้รับคู่กับคุณเข้มแล้วก็คุณมุกดาด้วยนะคะด้านล่างอีกหนึ่งเหรอ รับด้านล่างหนึ่ง